เพิงพักเล็กๆริมลำธารในป่าสารวินเหนือหมู่บ้านอูนูตำบลแม่คงอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่นี่คือที่พักชั่วคราวของชาวบ้านที่หนีภัยความไม่สงบในประเทศเมียนมา หญิงคนนี้และครอบครัว หนีภัยเข้ามาฝั่งไทยเมื่อสองสัปดาห์ก่อนพร้อมกับลูกสองคนและสามี
ตาปูเล่นนี่ลดาโลซอก็บ่อยู่แฮซอ
เสียงปืนมาแล้วก็เสียงเครื่องบินมาเครื่องบินมานี่บ่อย
ลดิ
มาตลอดเลยก็เลย
ลอโอตบุเลก็ချေ
ก็เลยกลัว
ချုံ မောကဘာကျွဲခါတာ ကုန်နေလဲ
ไม่กล้าอยู่แล้ว แล้วญี่ปุ่นเนี่ยให้ให้คาเราจะ
လက်ရှိဘူခါတဲ့ပကွေခါတဲ့တဲခါတယ်န မလေလက်ဖဲဖဲလောတာဘူးလို့စား
อ๋อ จะแถว
လဲပတ် တူးနေ
อ๋อก็คือข้างในหมู่บ้านข้างในก็คือมีระเบิดเข้ามาใส่แล้วแต่ว่าในหมู่บ้านตัวเองยังไม่มีแต่ว่ากลัวว่ามันจะ
အဟဲ ဒီစ ဘာယူဟဲနာကဟဲဖြာပါလေစဘဘူစော လာလဘလဖူလီက နေလော
อืม อืม แล้วก็หมู่บ้านของเขาเนี่ยตั้งอยู่เอ่อเวลาเครื่องบินมาเราจะมาผ่านที่นั่นตลอดเลยว่ากลัวว่ามันจะ ลงมาที่นั่นด้วย
เด็กๆยังคงวิ่งเล่นภายในพื้นที่อพยพชั่วคราว ขณะที่หลายครอบครัวกำลังหุงอาหาร อาหารมื้อหลักๆของเด็กและผู้หนีภัยความไม่สงบ คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นำมาคลุกข้าวกินจากผู้นำมาบริจาค หน้าฝนกลางป่าสารวินหากเป็นช่วงเวลานี้ผู้อพยพจะต้องทำนา แต่เมื่อเกิดภัยความไม่สงบ ทุกคนต้องทิ้งนาบ้านและสัตว์เลี้ยง
ยาနေပေါ်ဘာဂီတော့ဘာဂီမနော်ဘဲတို့ဝကြီးမောကြပို့တေပါဒီဆိုလေကဘောဂျွန်ဒါဟဲအားဟဲတေလာတာအဲ့ဒါဘဟဲဥပဖလေလေလောတဲ့ချုံမလေပခုပနာနေမတဲ့ပါလေဟဲကေိုသေးအိုသေးတော့နေပကေအဲဒိုကေိုကလေပချာဟီတော့မှာ
อืม
အင်းဒီခါလာတီတစေတပါပါတဲ့ဘဟဲအိုကဒူကဖေ
อืม
နေနေကြတနနော်ရတာဟဲဝဲတမွေပါပလီတာတော့တာမတ်စေရ
ปัจจุบันชายแดนเหนือบ้านอูนูติดชายแดนไทยเมียนมา มีผู้หนีภัยความไม่สงบเข้ามาฝั่งไทยจำนวนสามร้อยสิบหกคนในจำนวนนี้มีเด็กเล็กสี่สิบสามคน และมีผู้ป่วยติดเตียงสองคน โดยบ้านอูนูเป็นหนึ่งในสองหมู่บ้านที่มีผู้หนีภัยความไม่สงบในเมียนมา
ส่วนฝั่งโน้นนี่
เข้ามาฝั่งไทยด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนล่าสุด ขณะที่การเดินทางเข้าพื้นที่จากอำเภอแม่เสลียงต้องเดินทางผ่านภูเขาและลำธารตลอดทั้งวัน นี่จึงเป็นอุปสรรคสำคัญในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม โกวิทบุญธรรม ไทย พี บี เอส รายงาน